ศิลปินที่คุณอยากไลค์ เพลงที่คุณอยากแชร์ เตรียมพบกับรายการบุรีรมย์คอนเสิร์ตในรูปแบบสุดชิดให้คุณสนิทกับศิลปินได้มากกว่าเดิม
สัปดาห์นี้เตรียมเกรียนให้สุดพลังไปกับวง MAGENTA นำทีมซ่าโดยพลากุ้ง
ผีมันมาหลอกอีกแล้วผีมันมาหลอกประจำ
มันกันแบบสดๆ
ฉันไปทำอะไรให้มัน
ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ สิบหกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
ถึงโดนมันหลอกอย่างนี้
สวัสดีครับพวกเรา MAGENTA สามช่าพังนี่อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในรายการบุรีรมย์ครับ พวกเรามาเจอกับพวกคุณอย่างแน่นอนครับ เราประกันว่า ลืมไม่ลงจริง อะไร
ทำไมลืมไม่ลง สาวเยอะเปล่า
ผีมันมาหลอกอีกแล้วผีมันมาหลอกประจำ ฉันไปทำ